ตอนนี้เราก็ built-in บ้านนะคะ เกิน 50% แล้ว วันนี้เราก็จะมาดูว่ามันไปถึงไหนกันแล้วนะจ๊ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่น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 อุ๊ยอยู่ระหว่างการตกแต่งนะจ๊ะทุกคน ไปสามีฉันไปแล้ว ว้าวตื่นเต้นจังเลยอุ้ยของยังเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ากำลัง built-in นะทุกคน ตัวเองส่วนตรงนี้เราจะทำอะไรกันเดียน สระว่ายน้ำบ่อปลาน้ำตกหรือฟิตเนสหรืออะไรดี
สนามเด็กเล่นของลูก
สนามเด็กเล่นของลูกโอ้ยคิดถึงลูกเสมอ ฝั่งนู้นก็มีสนามนะคะทุกคน สไลเดอร์ ทุกคน มันอยู่ในช่วงแบบว่า กำลังทำอ่ะเนาะ มันไม่ใช่สีนี้นะคะแต่อันนี้เขารองพื้นไว้เนาะ แต่สีนี้ก็สวยนะเนี่ยว่าไป อุ้ยตื่นเต้นเด้ เฮ้ย อันนั้นทางเข้าใช่ไหมที่วางไว้ก็คืออันนี้จะเป็นห้องรับแขกอันนี้เป็นห้องทำงาน เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น โต๊ะกินข้าว อันนี้เป็นทางขึ้นข้างบน อันนั้นห้องข้างล่างห้องน้ำล่างทางเดินออกโรงรถแล้วก็นี่เป็นมินิบาร์นะทุกคนอุ้ยฉันตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนี้ห้องนอนล่างเอาไว้รับแขกนะคะ ถึงไหนแล้ว ก็ยังมืดๆอยู่ ก็ใหญ่นะเนี่ย โอ้ย คน อันนี้เอาไว้รับแขก เวลาเสร็จมันต้องสวยแน่ๆอันนี้ห้องครัวไม่มีอะไรมากแล้วก็นั้นประตูห้องแม่บ้านห้องน้ำแม่บ้านห้องซักผ้าคือที่นี่ห้องเยอะมากฉันก็เลยซื้อที่นี่ทุกคนไปขึ้นชั้นบนกันจ้า เธอและฉันก็คือต้องลอดหัวเข้ามา มันไม่ปลอดภัยนะเนี่ย ฉันจะโดนแม่ด่าหรือเปล่า อันนั้นห้องยูจีนห้องลิลลี่ห้องแม่เกดแล้วก็ห้องเชนี่ ทุกคน โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกโซนนั่งพักผ่อนไม่ใช่รับแขก นะคะแล้วก็เป็นห้องแต่งตัว walk in แล้วก็ห้องนอน โอ้ยใหญ่อะ ตื่นเต้นแล้วว่า คือฉันเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าเยอะมากจ้า สุกๆไปเลยสำหรับที่ไว้เสื้อผ้านะคะ ห้องน้ำฉันไม่ไปนะฉันกลัว อันนี้ก็ห้องแม่เกดเนาะ ไป ต่อไป ห้องลิลลี่ห้องลิลลี่อยู่ไหน ห้องลิลลี่ โอ้ยกว้างเหมือนกันนะ แล้วก็ ห้องยูจินของแม่ ดูห้องน้องยูจินหน่อยสิ นี่ห้องยูจินนะจ๊ะเราทุบเข้ามา อันนั้นเป็นห้องแต่งตัวอุ้ยมืดไม่ไปดูไม่ไป นะจ๊ะ กับตรงนี้ ว้าว ห้องยูจินก็จะมีวิวแบบนี้สวยๆอ้าว ป๊าป๊า ก็ไม่มีอะไรมากมาแค่นี้ แบบ อันตรายมาก ไม่ควรลอกเลียนแบบนี้ค่ะ เนาะ เรียบร้อย สวยมาก ข้างบน ตื่นเต้นนะจ๊ะ ตื่นเต้นมากทุกคนบ้านจะเสร็จแล้วนะคะ อีกประมาณเดือนกว่าๆทุกคนนี่ อันนี้ตู้เก็บรองเท้าฉันต้องใหญ่แบบนี้ เพราะอันนี้ก็คือไม่พอนะ โอเค เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋า บ๊ายบาย ไปละ ร้อนมาก เอาดีๆ ร้อนที่สุดเลยนะจ๊ะ เมื่อกี้ไปแจกข้าวมา นี่ก็จะเป็นวิวหมู่บ้าน บ้านอีชุนก็จะอยู่หลัง ท้ายซอยกันไปเลยทีเดียว